เมื่อคนเลี้ยงผึ้งเปิดรัง แล้วเห็นช่องราชินีผึ้งที่กำลังก่อตัว เขาจะรีบทำลายมันทันที แม้มันจะดูโหดร้ายในสายตาคนทั่วไป แต่ถ้าปล่อยไว้ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นคือหายนะของทั้งรัง ในหนึ่งรังผึ้งจะมีราชินีได้เพียงหนึ่งตัวเท่านั้น ราชินีคือหัวใจของรัง เป็นผู้วางไข่ และเป็นศูนย์รวมของผึ้งงานทั้งหมด เมื่อราชินีเริ่มแก่หรือวางไข่ได้น้อยลง ผึ้งงานจะรู้ทันที และเริ่มสร้างห้องพิเศษ เพื่อเตรียมกำเนิดราชินีตัวใหม่ แต่ถ้าราชินีตัวเก่ารู้ตัวก่อน มันจะไม่รอให้ถูกแทนที่ ราชินีจะพาผึ้งงานครึ่งหนึ่งของรัง บินหนีออกไปสร้างรังใหม่ ผลลัพธ์คือ คนเลี้ยงผึ้งจะสูญเสียผึ้งจำนวนมาก และผลผลิตน้ำผึ้งจะหายไปทันที และถ้าสถานการณ์เลวร้ายยิ่งกว่านั้น คือราชินีตัวใหม่ฟักออกมาสำเร็จ สงครามภายในรังจะเริ่มขึ้น ราชินีจะไล่ฆ่ากันเอง จนรังอ่อนแรงและอาจล่มในที่สุด เพราะเหตุนี้ คนเลี้ยงผึ้งจึงต้องรีบทำลายช่องราชินีเกือบทั้งหมด เหลือไว้เพียงหนึ่งหรือสองช่องเท่านั้น เพื่อเป็นแผนสำรองในกรณีที่ราชินีตัวเก่าตายลงโดยไม่คาดคิด นี่ไม่ใช่ความโหดร้าย แต่คือการควบคุมสมดุล เพื่อให้ทั้งรังอยู่รอดและผลผลิตยังคงดำเนินต่อไป